เจนนี่-ยิวประกาศข่าวดีโชว์ผลตรวจ 2 ขีดตั้งท้องแล้วค่ะคุณผู้ชม เริ่มต้นวันที่ 1 เดือนใหม่นะคะ ด้วยอะไรใหม่ๆ ด้วยเรื่องราวดีๆกันนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยต้องขออนุญาตเกริ่นก่อนค่ะ เพราะว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ เธอเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรก็มักจะเป็นประเด็นอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะสำหรับนักร้องลูกทุ่งสาวแดนใต้ อย่างสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หรือว่าคุณรัชนกสุวรรณเกตนะคะ ที่เธอเองเนี่ยดังไม่นานค่ะ เจ้าตัวก็โดนดราม่าซะแล้วว่าไม่ดูแลพ่อบังเกิดเกล้าเป็นหนี้แล้วไม่จ่ายบ้างแหละ แล้วก็เหมือนว่าโกงเงินแบบ เด็กในสังกัดบ้างแหละ จนทำให้เด็กทยอยลาออกอะไรประมาณนี้ค่ะโอ้โหหลายต่อหลายเรื่องค่ะผู้ชม หยิบจับอะไรก็โดนตลอดเลยค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะคะ ทางด้านสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยก็โดนกระแสดราม่าเรื่องแฟนหนุ่มคนใหม่ค่ะ หลังจากที่มีการเลิกรากับอดีตคนรักอย่างคุณเนเงินนะคะ เพียงไม่นาน ชาวเน็ตเนี่ยก็ออกมาแสดงความคิดเห็นถล่มทลายเลยค่ะว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะสมนะที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เร็วเกินไปอะอะไรอะจากพระเอก MV ในวันนั้นสู่แฟนกันในวันนี้ แล้วก็เรื่องราวที่มีการลือว่าท้องกับแฟนหนุ่มตำรวจอย่างคุณยิวฉัตรมงคลสมแก้วด้วยนะคะ หลังจากที่มีการคบหาดูใจกันได้เพียงแค่ 5 เดือน เพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนว่าเธอออกมาบอกว่าเอ้ยช่วงนี้กินเยอะดูมีน้ำมีนวลอะไรแบบนี้นะคะ ขอโทษแฟนหนุ่มด้วยที่แบบไม่ดูแลตัวเองปล่อยเนื้อปล่อยตัวประมาณนี้ค่ะ เรียกได้ว่า เธอเองเนี่ยมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในมุมที่ค่อนข้างที่จะยังไงอะหดหู่ไม่น้อยค่ะคุณผู้ชม ครั้งหนึ่งเนี่ยคุณเจนนี่นะคะก็เคยมา ควงแฟนหนุ่มค่ะ อย่างคุณยิวฉัตรมงคลเนี่ยออกมาเปิดใจถึงข่าวลือที่ว่ามีการตั้งท้องนะผ่านรายการชื่อดังรายการหนึ่งค่ะว่าเฮ้ยตอนนี้นี่ยังไม่ท้องนะ ไม่กี่วันมานี้เองนะคะ ตอนนี้เนี่ยยังไม่ท้องแต่ว่าต้องรอดูกันอีกทีนะ ส่วนตัวเนี่ยรอการมีลูกอยู่เหมือนกัน เนื่องจากคุณแม่เกดเนี่ยอยากมีหลาน แล้วตัวเองเนี่ยก็อยากมีลูกด้วย อีกทั้งยังบอกด้วยนะคะว่าเดือนนี้เนี่ยประจำเดือนตัวเองยังไม่มานะ แต่ก็ยังไม่ได้ตรวจนะคะ ถ้าท้องเนี่ยก็พร้อมแล้วก็จะจัดงานแต่งในทันทีค่ะคุณผู้ชม โดยมีชาวเน็ตอีกค่ะ เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องราวดังกล่าวนะคะ อย่างมากมายเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม และแล้ววันนี้ก็มาถึงจนได้ค่ะ ทางด้านสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น ได้มีการออกมาประกาศข่าวดี ผ่านทางช่อง ยิวเจน Channel นะคะ ที่เป็นช่อง YouTube อะเนาะซึ่งเธอนั้นเนี่ยก็ได้มีการถือที่ตรวจครรภ์โชว์อย่างชัดเจนเลยค่ะ พร้อมกับมีการโพสต์ Facebook ส่วนตัวด้วยค่ะว่าของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตฉัตรมงคลสมแก้ว ผลปรากฏออกมาว่าเจ้าตัวนั้นเนี่ยกำลังตั้งท้องค่ะคุณผู้ชม โอ้โห เรียกได้ว่าดีใจด้วยจริงๆค่ะ ท่ามกลางความดีใจของครอบครัวทั้งสองฝ่ายด้วยนะคะ ขณะที่ทางด้านหนุ่มยิวฉัตรมงคล โอ้โห ต้องรับมือเป็นคุณพ่อนะคะ ในวัย 22 ปีเท่านั้น แล้วเขาเองค่ะก็ได้มีการโพสต์ต้อนรับทายาทนะคะว่าน้อนมาแล้ว น้อนมาแล้วจ้า ดีใจด้วยนะคะ และทางเราก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกครั้งด้วยนะคะ สิ้นสุดการรอคอยสักทีค่ะลุ้นแฟนคลับนี่ก็ลุ้นกันตัวโก่งแล้วลุ้นแล้วลุ้นอีกค่ะคุณผู้ชมว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวประจำเดือนไม่มาเดี๋ยวมีน้ำมีนวลเดี๋ยวบอกว่าอ้วนนั่นอ้วนนี่ตอนนี้ชัดเจนแล้วนะจ๊ะพี่จ๋าต่อไปก็ลุ้นเพศกันแล้วค่ะงานนี้เรียกได้ว่าข่าวดีจริงๆค่ะต้อนรับเดือนใหม่กันเลยทีเดียวและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม